ตอนที่ 1072 ชื่อตอนว่า 8 ปรมาจารย์ชิงเสียน เหมยซูเหยานั้นมีกระดูกเซียนแต่กำเนิด วิธีการเช่นนี้ย่อมไม่สามารถปิดบังนางได้ ดังนั้นชั่วพริบตาเดียว นางก็สามารถจับตัวคนที่ลอบลงมือได้แล้ว ครั้นทุกคนเห็นผู้ที่ลงมือถูกจับตัวได้แล้ว ต่างรู้สึกหายใจโล่งอกในทันที และในที่สุดก็สามารถจับตัวคนร้ายตัวจริงได้แล้วมิฉะนั้นแล้ว หากหลี่ชีเย่เกิดถือโทษพวกเขาขึ้นมา พวกเขาก็คงจะแย่แน่ๆเลย เมื่อเห็นผู้ที่ถูกจับตัวมาเป็นศิษย์ของแคว้นโบราณชิงเสียน ผู้คนจำนวนมาก จึงไม่ต้องการจะกล่าวสิ่งใดออกมา ก่อนหน้านั้นหลายคนต้องกลด่าในใจกับผู้ลงมือไปเป็นล้านล้านครั้ง กระทั่งอยากจะถีบเอาตัวเขาออกมาให้รู้แล้วรู้รอดไป มาบัดนี้เมื่อเห็นว่าผู้ที่ถูกจับตัวได้ก็คือศิษย์ของแคว้นโบราณชิงเสียน ผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์หลังจากหายใจโล่งอกแล้ว ก็ไม่ต้องการกล่าวมากความ จะอย่างไรเสียทุกคนก็ไม่ต้องการจะล่วงเกินต่อแคว้นโบราณชิงเสียน เพราะนี่คือหนึ่งสำนักสองราชันเซียน ยิ่งไปกว่านั้น ผู้สืบทอดของแคว้นโบราณชิงเสียนเซินเมิ่งหุยก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย สีหน้าของศิษย์แคว้นโบราณชิงเสียนที่ถูกจับในเวลานี้ซีดเผือดตกใจจนวิญญาณแทบออกจากร่างหลี่ชีเย่อยู่ในฐานะศัตรูคู่อาฆาตของแคว้นโบราณชิงเสียน ในฐานะศิษย์ของแคว้นโบราณชิงเสียน ย่อมมีหน้าที่ต้องลงมือกำจัดหลี่ชีเย่อยู่แล้ว ดังนั้นหลังจากที่หลี่ชีเย่ได้เข้าไปในป่าแห่งนั้นแล้ว เขาจึงคิดจะเปิดโปงฐานะความเป็นจอมมารตัวปลอมของหลี่ชีเย่ให้เขาต้องถูกโจมตีจากมารลิงทั้งหมด หากสามารถฉกฉวยโอกาสนี้กำจัดหลี่ชีเย่ได้แล้วก็ ตัวเขาก็จะได้สร้างผลงานยิ่งใหญ่ให้กับแคว้นโบราณชิงเสียน แต่แล้วที่นึกไม่ถึงก็คือ ความคิดเช่นนี้ของเขาไม่สามารถใช้การได้ เพราะหลี่ชีเย่ไม่ได้รับผลกระทบจากการกระทำเช่นนี้ของเขาซ้ำร้ายยังถูกเหมยซูเหยาจับได้อีก แล้วจะไม่ให้เขาต้องตกใจจนวิญญาณแทบออกจากร่างได้อย่างไรกันเซินเมิงหุยก็ต้องมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปเช่นกัน เมื่อเห็นศิษย์ร่วมสำนักถูกจับกุมตัว และเป็นการลากเอาศัตรูตัวฉกาจมาให้กับแคว้นโบราณชิงเสียนในทันที มีสถานะไปถึงสายสำนักราชันเซียน แต่ก็ใช้วิธีการเช่นนี้หลี่ชีเย่ขี้คร้านจะมองดูหน้าสักครั้งหนึ่ง สั่งการออกไปว่าบังอาจลงมือกับข้าก็ต้องมีจิตสำนึกที่อาจต้องตายฆ่ามันซะ บรรดาผู้คนที่อยู่ด้านนอกป่าแห่งนี้รู้สึกโล่งอก ในที่สุดพวกเขาก็ไม่ต้องมาตายแทนเสียแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของหลี่ชีเย่ ศิษย์พี่ใหญ่ช่วยด้วยช่วงเวลาระหว่างความเป็นความตายศิษย์แคว้นโบราณชิงเสียนผู้นี้ไม่คำนึงถึงอะไรอีกแล้วร้องออกมาด้วยเสียงอันดังเซินเมิ่งหุยถึงกับมีสีหน้าเคร่งเครียดก้าวออกไปอย่างรวดเร็วกล่าวเสียงทุ้มต่ำออกมาว่าช้าก่อนเซินเมิ่งหุยเวลานี้ไม่สามารถอยู่เฉยได้เขาอยู่ในฐานะผู้สืบทอดของแคว้นโบราณชิงเสียนย่อมไม่สามารถนิ่งดูดายมองดูศิษย์ภายในสำนักถูกประหารต่อหน้าทานกำนันได้ยิ่งไปกว่านั้นศิษย์ผู้นี้ยังร้องขอความช่วยเหลือจากเขาหากว่าเขาไม่ยอมยื่นมือเข้าไปช่วยยืนมองตาปริบๆให้ศิษย์ในสำนักถูกประหารภายภาคหน้าเขาจะยืนสู้หน้าได้อย่างไรจะให้ศิษย์ในสำนักเคารพเชื่อถือได้อย่างไรทำไมเจ้าคิดจะช่วยเขาหรือหลี่ชีเย่เลิกนางตาทีหนึ่งกล่าวท่าทีเฉยเมย เซินเมิ่งหุยสูดลมหายใจเข้าลึกๆโค้งคำนับต่อหลี่ชีเย่กล่าวว่าท่านศิษย์ของสำนักโง่เขลา หากมีสิ่งใดล่วงเกินขอท่านได้โปรดอภัยให้ด้วยแม้ว่าเซินเมิ่งหุยในเวลานี้รู้ดีว่าหลี่ชีเย่คือศัตรูที่ต้องตายกันไปข้างหนึ่งแต่ทว่าเวลานี้เขาจำเป็นต้องอ่อนข้อให้ภาษิตว่าหากขุนเขายังคงอยู่ยายเกรงจะไร้ฟืนใช้ยอมต้องกล้ำกลืนฝืนทนเอาไว้ก่อนด้วยการอ่อนข้อให้กับศัตรู อภัยให้ง่ายขนาดนี้เลยหรือหลี่ฉีเย่ที่นั่งสูงเด่นอยู่ตรงนั้นเซินเหมิงหุยสูดลมหายใจเข้าลึกๆกล่าวว่าศิษย์ในสำนักล่วงเกินท่านแคว้นโบราณชิงเสียนยินดีชดใช้ขอเพียงท่านเอ่ยปากแคว้นโบราณชิงเสียนของเราจะพยายามอย่างสุดความสามารถกล่าวสำหรับข้าแล้วผู้ใดคิดสังหารข้าข้าไม่มีละเว้นหลี่ชีเย่เผยให้เห็นถึงรอยยิ้ม แต่ว่าล่ะนะในเมื่อเจ้ามีความจริงใจเช่นนี้เอาเถอะข้าจะเป็นคนดีกับเขาสักครั้งนำสัจจะอาวุธราชันเซียนของราชันเซียนชิงเสียนมาแลกข้าก็จะไว้ชีวิตเขาสักครั้งคำพูดของหลี่ชีเย่พลันทำให้สีหน้าของเซินเมิ่งหุยเปลี่ยนไปสิ่งนี้กล่าวสำหรับเขาแล้วเป็นการเรียกร้องที่สูงเกินจริงสัจจะอาวุธราชันเซียนเป็นสิ่งที่ไม่สามารถประเมินค่าได้และมันก็เป็นสมบัติประจำแคว้นโบราณชิงเสียนของพวกเขาอย่าว่าแต่เป็นเพียงศิษย์ธรรมดาธรรมดาของแคว้นชิงเสียนเลยต่อให้เขาอยู่ในฐานะผู้สืบทอดของแคว้นโบราณชิงเสียนก็ไม่เห็นจะมีค่าเทียบได้กับสัจจะอาวุธราชันเซียนชิ้นหนึ่งท่านอาจจะเรียกร้องเกินจริงไปกระมังเซินเหมิงหุยกล่าวเสียงทุ้มต่ำออกมาเรียกร้องเกินจริงหรือหลี่เชี่ยหัวเราะและกล่าวว่าสัจจะอาวุธราชันเซียนในสายตาของข้านั้นมันไม่ได้แตกต่างอะไรกับเศษเหล็กเท่าไหร่นักขณะที่ศิษย์ภายในสำนักของเจ้าต้องการเล่นงานข้าถึงตายชีวิตของข้าเทียบได้กับสัจจะอาวุธราชันเซียนชิ้นหนึ่งอย่างนั้นหรือที่ข้ายอมให้อภัยกับเขานั้นก็เป็นเพราะว่าข้าเห็นเจ้าอายุอย่างน้อยรู้จักกาลเทศะเท่านั้นผู้อยู่ในเหตุการณ์เวลานี้ไม่มีใครกล้าพูดแทรกไม่มีใครกล้าเอ่ยสักคำศิษย์ของแคว้นโบราณชิงเสียนผู้นี้เกือบทำให้ทุกคนต้องตายอยู่ตรงนี้การที่ทุกคนไม่คิดบัญชีกับเขาก็นับว่าไม่เลวแล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่จะออกปากช่วยเขาเลยประหารซะ หลี่ชีเย่ยกมือเบาๆกล่าวท่าทีเฉยเมยเซินเหมิงหุยรู้สึกตกใจยิ่งนักหากหลี่ชีเย่จัดการประหารศิษย์ในสำนักของตนในชั้นนี้แล้วก็เป็นการแสดงถึงการไร้ประสิทธิภาพของตนท่านหากทุกคนยอมถอยก้าวหนึ่งทุกอย่างย่อมจะดีเองพวกเรายินดีใช้อาวุธระดับปราชญ์แลกกับชีวิตของศิษย์ในสำนักขอเพียงท่านปล่อยเขาไปทุกอย่างก็จะเงียบสงบเซินเหมิงหุยทำหน้าเครียดกล่าวเสียงทุ้มต่ำว่าท่านไม่มีความจำเป็นต้องสร้างศัตรูแกร่งให้กับตนเองวิถีทางอันยาวไกลมีสหายเพิ่มขึ้นคนหนึ่งเทียบไม่ได้กับมีศัตรูลดลงคนหนึ่งหลี่ชีเย่มองดูเซินเมิ่งหุยเผยให้เห็นถึงรอยยิ้มกล่าวว่าความหมายของเจ้าคือการเป็นศัตรูกับแคว้นโบราณชิงเสียนเท่ากับข้ารนหาที่ตายเองแล้วสิเมื่อกล่าวถึงตรงนี้หลี่ชีเย่หัวเราะกากออกมามองดูเขาแวบหนึ่งกล่าวว่า เมื่อครู่ข้ายังดูว่าเจ้าเป็นชายหนุ่มผู้กล้าที่รู้จักกาลเทศะ ในเมื่อเจ้าพูดเช่นนี้ข้าก็ไม่รู้ว่าควรจะพูดอย่างไรดีพูดได้แต่เพียงในสายตาของข้าแคว้นโบราณชิงเสียนนับเป็นตัวอะไร คำที่กล่าวออกไปเป็นคำกล่าวที่ย้ำเหยียดแคว้นโบราณชิงเสียนเต็มๆหากเป็นในอดีตเกรงว่าต้องมีผู้ที่หัวเราะเยาะหลี่ชีเย่แน่นอนแต่มาวันนี้ยังจะมีใครกล้าหัวเราะเยาะคนโหดอันดับหนึ่งได้คำพูดของหลี่ชีเย่ทำให้สีหน้าของเซินเมิ่งหุยแปรเปลี่ยนไปสีหน้าของเขาในเวลานี้ดูไม่จืดเลยการที่หลี่ชีเย่ทำให้แคว้นโบราณชิงเสียนต้องอัปยศถึงเพียงนี้เขาที่อยู่ในฐานะผู้สืบทอดของแคว้นโบราณชิงเสียนไหนเลยจะกล้ำกลืนฝืนทนต่อความอัปยศเช่นนี้ได้ นี้ท่านพวกเราแคว้นโบราณชิงเสียนคือหนึ่งสำนักสองราชันเซียนใช่ว่าจะให้ใครมาเหยียบย่ำได้โดยง่ายใช่ว่าใครก็สามารถเข้ามากัดได้ในเวลานี้สีหน้าของเซินเมิ่งหุยดูน่าเกรงขามมากขึ้นท่าทีก็แข็งกร้าวขึ้นมากล่าวน่าเกรงขามออกมาหนึ่งสำนักสองราชันเซียนไม่มีอะไรต้องภาคภูมิใจนักเวลานี้เหมยซูเหยาเอ่ยขึ้นมาอย่างช้าๆด้วยท่าทีสบายๆไม่ได้ดูหยิ่งยโสไม่ได้ยกตนข่มท่านเพียงแต่เอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยตามความเป็นจริงเท่านั้นเหมยซูเหยาในเวลานี้ดูอยู่เหนือความเป็นมนุษย์ปุถุชนเป็นอันมากเหมือนดั่งเทพธิดาที่ลงมาจากสวงสวรรค์เสียงที่เปล่งออกมาเหมือนดังเสียงสวรรค์ไพเราะเสนาะหูยิ่งนักแต่ทว่าด้วยคำพูดและเสียงที่ธรรมดาเช่นนี้ของเหมยซูเหยากลับทำให้ผู้คนที่ได้ยินรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกไม่ว่าใครก็ตามหากได้ยินคำพูดเช่นนี้ของเหมยซูเหยาเข้าแล้วก็ไม่อาจหยิ่งยโสได้อีกไม่ว่าคนผู้นั้นจะมีชาติกำเนิดรุ่งโรจน์เพียงใดไม่ว่าจะมีชาติกำเนิดสูงส่งเช่นใด เมื่อเปรียบเทียบกับเหมยซูเหยาแล้วล้วนไม่มีค่าคู่ควรจะกล่าวถึงไม่ต้องเอ่ยถึงตัวของเหมยซูเหยาเองที่มีชาติกำเนิดมาจากสำนักฉางเหอซึ่งเป็นหนึ่งสำนักสามราชันเซียนลำพังแค่ตัวของนางเองก็เพียงพอที่จะหมางเมินต่อใต้หล้าในสายตาของผู้คนจำนวนมากมองว่าเหมยซูเหยาที่ทำตัวค้อมต่ำในหลายปีที่ผ่านมาแข็งแกร่งมากกว่าจี้คงบูตี้เสียอีก ไม่ว่าใครก็ตามมองว่าเหมยซูเหยามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะกล่าวเช่นนี้ได้อีกทั้งคำพูดที่ออกมาจากปากของนางก็ดูจะเป็นธรรมชาติมากอีกด้วย เซินเมิ่งหุยพลันอึ้งกับคำพูดของเหมยซูเหยาไม่สามารถโต้ตอบอะไรได้ในขณะนี้กระทั่งรู้สึกหน้าชาเหมือนถูกใครเขาตบหน้าเข้าให้หนึ่งฉาดใหญ่อย่างนั้น ประหารหลี่เชียหลับตาลงสั่งการออกไปใครขวางสังหารมันพร้อมกันไปสีหน้าของเซินเมิ่งหุยดูปั้นยากสุดๆเวลานี้เขาเหมือนขี่อยู่บนหลังเสือจะช่วยก็ใช่ทีไม่ช่วยก็ใช่ว่าแต่หากเขาช่วยอย่าว่าแต่หลี่ชีเย่ลงมือเองเลยต่อให้เป็นเหมยซูเหยาที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางแต่หากไม่ช่วยเขาก็จะสูญสิ้นบารมีความน่าเชื่อถือไม่หลงเหลือซึ่งหน้าตาอีกเลยใครบังอาจกล้าประหารศิษย์ของแคว้นโบราณชิงเสียนของข้าทันใดนั้นปรากฏเสียงทุ้มต่ำออกมาประดุจเสียงฟ้าผ่าอย่างนั้นร่างของคน8คนเหินลงมาจากฟากฟ้าทันใดนั้นพลังอำนาจที่น่ากลัวปกคลุมทั่วฟ้าดินทำให้ผู้คนตัวสั่นเหมือนลูกนกผู้เฒ่า8คนพลันเหินฟ้าลงมาขวางอยู่ด้านหน้าของเซินเมิ่งหุยผู้เฒ่าทั้ง8คนล้วนมีลักษณะแก่เหลืออายุขัยอยู่ไม่มากแต่ทว่าพลังอำนาจที่เปล่งออกมาจากตัวของพวกเขากลับทำให้ผู้คนต้องสั่นสะท้านในใจ9ปรมาจารย์ชิงเสียนไม่ใช่สิ8ปรมาจารย์ชิงเสียนมีคนร้องเสียงหลงออกมาเมื่อเห็นผู้เฒ่าทั้ง8ที่เหินฟ้าลงมาผู้คนจำนวนไม่น้อยทยอยกันห่างออกไปให้ได้ระยะที่เพียงพอเนื่องจากทุกคนรู้ดีว่าเมื่อเห็นผู้เฒ่าปรมาจารย์ทั้ง8ปรากฏหมายถึงศึกใหญ่กำลังจะระเบิดขึ้นแล้ว ท่านปรมาจารย์เซินเมิ่งหุยพลันรู้สึกยินดีและโล่งอกไปเปราะหนึ่งกับการมาถึงของ8ปรมาจารย์ที่อยู่ตรงหน้ามีคำกล่าวเกี่ยวกับ9ปรมาจารย์ชิงเสียนซึ่งหมายถึงบรรพบุรุษที่มีความแข็งแกร่งมากของแคว้นโบราณชิงเสียน9คน แน่นอนยังไม่หมายรวมถึงเทพบรรพบุรุษที่แข็งแกร่งมากที่สุดแต่ทว่า9ปรมาจารย์แคว้นโบราณชิงเสียนในขณะนี้เหลือเพียง8คนเท่านั้นเนื่องจากปรมาจารย์ชิงเสียนลำดับที่8ได้ตายอย่างน่าอนาถภายใต้เงื้อมือของหลี่ชีเย่เมื่อคราวที่อยู่ในสุสานเทียนกู่อาจจะกล่าวได้ว่าการตายอย่างน่าอนาถของปรมาจารย์ชิงเสียนลำดับที่8เป็นเหตุให้หลี่ชีเย่กับแคว้นโบราณชิงเสียนมีความแค้นที่ไม่อาจจะอยู่ร่วมโลกกันได้เจ้าก็คือหลี่ชีเย่หนึ่งใน8ปรมาจารย์ชิงเสียนส่งประกายตาที่น่ากลัวและกล่าวอย่างน่าเกรงขามออกมาเมื่อมองเห็นหลี่ชีเย่ที่นั่งสูงเด่นอยู่บนเกี้ยวนั้นใช่แล้วจะทำไม เจ้าผู้เยาว์รีบปล่อยตัวศิษย์ในสำนักของข้าเวลานี้ก็ยังทันหาไม่แล้วจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นเองหนึ่งใน8ปรมาจารย์กล่าวด้วยน้ำเสียงน่าเกรงขามออกมา8ปรมาจารย์ชิงเสียนเวลานี้ย่อมหมายมั่นที่จะสังหารหลี่ชีเย่อยู่แล้วแต่ว่าพวกเขายังไม่มีความมั่นใจอย่างเต็มที่เท่านั้นพรามไร้สาระมากเกินไปแล้วสังหารมันเสียหลี่ชีเย่ขี้คร้านจะพูดจากับ8ปรมาจารย์ชิงเสียนจึงสั่งการออกไปสีหน้าของ8ปรมาจารย์ชิงเสียนพลันแปรเปลี่ยนไปพวกเขาคือบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดังไม่ว่าจะปรากฏไปยังที่ใดไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใครต่างให้ความนับถือพวกเขาอยู่3ส่วนอย่างไรก็ตามวันนี้พวกเขามาพร้อมกันทั้ง8คนแต่หลี่ชีเย่กลับไม่ไว้หน้าพวกเขาเลยแม้แต่น้อยเท่ากับเป็นการตบหน้าพวกเขาไปหนึ่งฉาดเทพธิดาเหมยเจ้าควรไตร่ตรองให้รอบคอบเห็นเหมยซูเหยามีท่าทีจะลงมือจึงมีหนึ่งในปรมาจารย์ก้าวไปขวางอยู่ตรงหน้ากล่าวเสียงทุ้มต่ำออกไปทันใดนั้นบรรยากาศได้ตึงเครียดถึงที่สุดแล้วผู้คนจำนวนมากทยอยกันถอยห่างออกไปให้ไกลจากสมรภูมิการสู้รบทุกคนรู้ว่ากำลังจะเกิดศึกขึ้นแล้วหลังจากถอยอยู่ในระยะที่ห่างไกลทุกคนได้แต่กลั้นลมหายใจเอาไว้รอชมศึกครั้งนี้อย่างใจจดใจจ่อตอนที่ 1073 เหมยซูเหยายิ้มราบเรียบแต่ดูงดงามเมื่อได้ยินคำพูดของ8ปรมาจารย์ชิงเสียนถึงแม้จะเป็นการยิ้มละไมแต่ก็ทำให้นางดูงามยิ่งนักทำให้จิตใจของผู้คนต้องหวั่นไหวการที่นางได้รับการยกย่องว่าเป็นสาวงามอันดับหนึ่งของแดนมนุษย์กษัตรานั้นใช่ว่าจะไม่มีเหตุผล ไตร่ตรองให้รอบคอบหรือเหมยซูเหยาส่ายหน้าเบาๆกล่าวว่าคนที่ต้องไตร่ตรองให้รอบคอบก็คือบรรดาเหล่าบรรพบุรุษทั้งหลายหากบรรดาเหล่าบรรพบุรุษทั้งหลายต้องการลงมือแล้วก็ผู้น้อยยินดีน้อมรับก็แล้วกันเหมยซูเหยากล่าวคำเรียบง่ายท่าทีดูเป็นธรรมชาติมากเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยคำพูดที่เรียบง่ายเช่นนี้แหละทำให้ผู้คนทั้งหลายรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกเหมยซูเหยานั้นมีความมั่นใจในตัวเองสูงยิ่งด้วยการท้าสู้กับ8ปรมาจารย์ลำพังคนเดียวอีกทั้งยังมีท่าทีเอ้อระเหยช่างเป็นเรื่องที่น่ากลัวยิ่งนักเวลานี้ผู้คนจำนวนไม่น้อยต้องสะท้านภายในใจทุกคนเข้าใจแล้วว่าเหมยซูเหยานั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาคาดคิดเอาไว้มากเลยทีเดียวเกรงว่าจะแข็งแกร่งกว่าพวกจี้คงหูตี้อยู่หลายขุมสีหน้าของ8ปรมาจารย์ชิงเสียนพลันแปรเปลี่ยนไปเหมยซูเหยาในฐานะผู้เยาว์กลับอาศัยกำลังเพียงลำพังคนเดียวท้าสู้กับพวกเขาทั้ง8คนเท่ากับไม่เห็นพวกเขาอยู่ในสายตาเลยดีดีดีผู้สืบทอดของสำนักฉางเหอเยี่ยมยอดสมคำล่ำลือเห็นท่าข้าจะต้องขอคำชี้แนะจากสุดยอดวิชาของสำนักฉางเหอเสียแล้วหนึ่งใน8ปรมาจารย์โกรธจัดจนต้องหัวเราะและกล่าวน้ำเสียงน่าเกรงขามออกมาเหมยซูเหยาไม่รู้สึกตระหนกไม่โกรธและเรียบเฉยยิ่งนางที่แลดูสูงส่งเรียบง่ายดุจดั่งเทพธิดาที่ยืนเป็นสง่า กล่าวน้ำเสียงเรียบเฉยว่าหากบรรดาบรรพบุรุษต้องการลงมือข้าก็ขอน้อมรับการชี้แนะบ้างท่าทีที่เรียบเฉยเป็นธรรมชาติเช่นนี้เป็นการบ่งบอกถึงความมั่นใจที่เต็มเปี่ยมซึ่งบ่งชี้ว่ามีความแข็งแกร่งเพียงพอ ซูเหยา ในขณะนี้หลี่ชีเย่ที่นั่งสูงเด่นอยู่บนเกี้ยวกวักมือเรียกเบาๆเหมยซูเหยาไม่กล้ากล่าวมากความถอยกลับไปอยู่ข้างกายหลี่ชีเย่ทันทีผู้คนจำนวนมากเท่าไหร่ที่ต้องรู้สึกอิจฉา ริษยาเมื่อได้เห็นภาพนี้นางคือสุดยอดสาวงามอันดับหนึ่งของแดนมนุษย์กษัตราเลยเชียวผู้สืบทอดของสำนักฉางเหอนะเนี่ยถึงกับทำตามคำสั่งของหลี่ชีเย่โดยไม่ขัดขืนทุกประการวาสนาเช่นนี้เป็นสิ่งที่ผู้คนจำนวนมากตามหามาชั่วชีวิตกล่าวสำหรับผู้คนจำนวนมากแล้วหากชาติหนึ่งสามารถได้ครองคู่กับสาวงามเช่นนี้แล้วก็คงไม่รู้สึกเสียใจอีกแล้วล่ะหลี่ชีเย่เลิกหนังตาทีนึงกล่าวท่าทีเฉยเมยว่าแคว้นโบราณชิงเสียนใช่ไหมดีในเมื่อแคว้นโบราณชิงเสียนของพระเจ้าคุยโตโอ้อวดถึงเพียงนี้ ดีมากข้าชมชอบหักหน้าคนอื่นที่สุดยิ่งชอบที่จะจัดการฉีกร่างผู้ที่คุยโตโอ้อวดให้กระจุย เมื่อเอ่ยถึงตรงนี้แล้วหลี่ชีเย่โบกมือเบาๆสั่งการออกไปว่าเด็กๆจัดการฉีกร่างพวกเขาให้หมด เจี๊ยกขาดคำของหลี่ชีเย่บรรดามาลิงที่หมอบกราบอยู่บนพื้นพลันกระโจนเข้าโจมตี8ปรมาจารย์ชิงเสียนี่ทันทีทันใดนั้นฝูงลิงมากมายนับไม่ถ้วนบุกเข้าสังหาร8ปรมาจารย์ชิงเสียนอย่างบ้าคลั่ง ค่ะสีหน้าของ8ปรมาจารย์ชิงเสียนแปรเปลี่ยนไปอย่างมากร้องคำรามออกมาทั้ง8คนลงมือพร้อมกันพลันลงมือก็สำแดงพลังกวาดเอาบรรดามาลิงจนปลิวกระจัดกระจายเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกในเวลานี้เสียงร้องที่ดังและแหลมของมาลิงดังก้องฟ้าดินมาลิงจำนวนนับไม่ถ้วนถาโถมเข้าโจมตี8ปรมาจารย์ชิงเสียนอย่างไม่ลดละทันใดนั้นบริเวณที่8ปรมาจารย์ชิงเสียนยืนอยู่ก็ถูกปิดล้อมเอาไว้ด้วยฝูงมารลิงจำนวนนับไม่ถ้วนเมื่อถูกพวกมันปิดล้อมเอาไว้แล้วที่ตรงนี้ก็เหมือนดั่งเป็นทะเลอย่างนั้นทอสายตามองออกไปมีแต่ฝูงลิงอยู่เต็มทุกพื้นที่ลำพังเพียงแค่เสียงร้องแหลมดังของพวกมันก็เพียงพอที่จะสังหารยอดฝีมือธรรมดาได้แล้วอย่างไรก็ตามสิ่งที่น่ากลัวมากกว่านี้ก็คือมาลิงที่ออกมาจากส่วนที่ลึกเข้าไปภายในป่าจะมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ท้ายสุดปรากฏราชาลิงกระทั่งจักรพรรดิลิงก็ทยอยกันออกโรงมาแล้วเช่นกันมาลิงเพียงตัวเดียวบางทีอาจจะไม่ได้มีความแข็งแกร่งพอแต่ทว่าหากตกอยู่ภายใต้มาลิงจำนวนนับไม่ถ้วน ต่อให้เป็นระดับปราชญ์ก็สามารถถูกฉีกร่างจนกระจุยได้โดยง่ายและยิ่งไปกว่านั้นการที่คิดจะสังหารผู้เป็นมารในแดนมารนั้นนับเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก ตูมตูมตูมจากการร่วมมือกันของ8ปรมาจารย์ชิงเสียนพวกเขาได้สำแดงพลังต้านทานการโจมตีอย่างหนักหน่วงของมารลิงได้ครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ทว่าการที่ฝูงมารลิงบุกเข้าโจมตีละลอกแล้วละลอกเล่าบวกกับการร่วมผสมโรงของจักรพรรดิลิงทำให้8ปรมาจารย์ชิงเสียนเริ่มจะต้านเอาไว้ไม่อยู่แล้วต้องถอยร่นออกไปเรื่อยๆที่ทำให้ต้องขนลุกขนพองมากกว่าก็คือพวกเขาเพิ่งจะทำการฟันร่างของฝูงมารลิงจนขาด2ท่อนแต่ทว่านาทีต่อมาพวกมันก็กลับมากระโดดโลดเต้น และบุกเข้ามาโจมตีได้เหมือนเดิมอีกครั้งในขณะนี้8ปรมาจารย์ชิงเสียนทยอยกันได้รับบาดเจ็บแล้วบางคนถูกมารลิงข่วนจนแขนได้รับบาดเจ็บบางคนถูกกัดบริเวณหน้าอกบางคนถูกแทงบาดเจ็บบริเวณไหล่เป็นต้นผู้บำเพ็ญตนที่ได้ถอนตัวออกห่างจากบริเวณนี้ต่างรู้สึกหวาดกลัวยิ่งนักเมื่อได้เห็นภาพเช่นนี้ด้วยจำนวนมารลิงที่มากมายเช่นนี้กระทั่ง8ปรมาจารย์ชิงเสียนก็รับมือเอาไว้ไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นภายในป่ายังคงมีมารลิงทยอยกันออกมาเหมือนว่าจำนวนมารลิงมีมากจนเหลือขนาดนับอย่างนั้น เปิดหลังจากต่อสู้กันอยู่นานในที่สุด8ปรมาจารย์ชิงเสียนก็รู้สึกโกรธขึ้นมาทั้ง8คนจึงร่วมมือกันควบคุมอาวุธราชันเซียน ตูมสำแดงพลังอำนาจราชันจนมารลิงล้มระเนระนาดปลิวกระจัดกระจายเสียงร้องเจี๊ยกเจี๊ยกดังลั่นไปทั่วฟ้าดิน อาวุธราชันเซียนย่อมเป็นอาวุธราชันเซียนไร้ซึ่งผู้ต่อกรโดยแท้จริงบางคนพึมพำออกมาเมื่อเห็นอำนาจราชันเช่นนี้ภายใต้การร่วมมือของ8ปรมาจารย์ชิงเสียนแต่ทว่าการที่จะสังหารสิ่งมีชีวิตเช่นผู้ที่เป็นมารดั่งมารลิงเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทำได้ยากยิ่งต่อให้อาศัยอาวุธราชันเซียนก็ยังคงไม่สามารถฆ่ามารลิงให้ตายได้เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกทันใดนั้นเสียงร้องทั้งแหลมและดังของฝูงมารลิงดังก้องฟ้าดินได้กรูกันเข้าไปโจมตีพวกปรมาจารย์ชิงเสียนทั้ง8อีกครั้งตูมตูมตูมภายใต้การโจมตีอย่างรุนแรงของมารลิงทำให้8ปรมาจารย์ชิงเสียนต้องเปลี่ยนยุทธวิธีจากการรุกมาเป็นตั้งรับอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถสำแดงพลังอำนาจราชันออกมาได้อย่างไร้ขีดจำกัดได้เนื่องจากว่ามันต้องอาศัยพลังลมปราณเป็นอันมากเมื่อเปลี่ยนจากกลยุทธ์จากรุกเป็นรับแล้วแม้ว่าฝูงมารลิงจะบุกเข้ามาโจมตีอย่างหนักหน่วงแต่พวกมันก็ไม่สามารถฝ่าแนวต้านของอาวุธราชันเซียนไปได้ ซึ่งนับเป็นจุดแข็งของอาวุธราชันเซียนที่เปลี่ยนจากการตั้งรับเมื่อไหร่ก็ยากที่จะฝ่าแนวป้องกันเข้าไปได้ในเวลานี้เองเหมยซูเหยาก้าวไปข้างหน้าก้าวหนึ่งมหาสัจธรรมยิ่งใหญ่ดวงดาวลอยล่องสุริยันจันทราสับเปลี่ยนหมุนเวียนวัฏจักรเกิดดับหมุนเวียนหกภพภูมิสับเปลี่ยนกันไป ท่ามกลางมหาสัจธรรมนี้มีท่าทีของหนึ่งจิตนึกคิดดุจดั่งสรรพชีวิตนับล้านล้านชีวิตหกภพภูมิหยินหยางล้วนอยู่ท่ามกลางมหาสัจธรรมนี้ความเป็นความตายเกิดหรือดับล้วนอยู่ภายใต้หนึ่งจิตนึกคิดของเหมยซูเหยาทั้งสิ้น ทิพจันทนะอรัญญะคือสัจธรรมที่เหมยซูเหยาฝึกฝนมานางได้รับสัจธรรมแท้จริงของมันแล้วแม้แต่หลี่ชีเย่เองเมื่อได้เห็นยังต้องพยักหน้าอย่างชื่นชม นิ้วทั้งห้าของเหมยซูเหยาหดเข้าหากันสรรพสิ่งในโลกันแปรผันดวงดาวหมุนเคลื่อนตะวันจันทราสับเปลี่ยนภายใต้นิ้วทั้งห้าแนวป้องกันทั้งหมดล้วนไม่อาจต้านทานได้ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นอาวุธราชันพลันถูกพลิกให้ลอยขึ้นแปดปรมาจารย์ชิงเสียนไม่สามารถควบคุมอาวุธราชันเอาไว้ได้ ตูมอาวุธราชันลอยขึ้นคล้ายดั่งถูกมือขนาดยักษ์ปัดเอาอาวุธราชันของพวกเขาจนกระเด็นไปไกลสุดขอบฟ้าอย่างนั้นทันใดนั้นเสียงร้องอันน่าเวทนาก็ดังขึ้นเลือดสดๆแตกกระจายเมื่อปราศจากอาวุธราชันในมือปรมาจารย์ชิงเสียนทั้ง8ก็ไม่สามารถต้านทานฝูงมารลิงได้อีกต่อไปในที่สุดปรมาจารย์คนแรกก็ได้สังเวยชีวิตแล้ว เสียงร้องอันน่าเวทนาดังขึ้นเป็นระยะภายในเวลาอันสั้น8ปรมาจารย์ชิงเสียนทั้งหมด ล้วนแล้วแต่ถูกสังหารจนสิ้นเศษเนื้อปลิวกระจายพร้อมกับเลือดสดๆที่สาดกระเซ็น เป็นไปตามที่หลี่ชีเย่ได้กล่าวเอาไว้8ปรมาจารย์ชิงเสียนทั้ง8ถูกจับฉีกร่างเละภายในเวลาอันสั้นทุกคนรู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่งกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าทุกคนต่างก็รู้ดีว่าหลี่ชีเย่นั้นปลอมตัวเป็นจอมมารแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาถึงกับสั่งการผู้เป็นมารในแดนมารได้ครั้นนึกถึงจุดนี้แล้วทำให้ผู้คนต้องสั่นเทิ้ม เป็นที่ทราบกันดีว่าในแดนมารนี้มีผู้เป็นมารอยู่จำนวนมากมายเท่าไหร่ ทั้งยังมีผู้เป็นมารที่เปรียบได้กับระดับจักรพรรดิเทพและยังเป็นจักรพรรดิเทพที่ฆ่าไม่ตายอีกด้วยถ้าหากว่าหลี่ชีเย่สามารถสั่งการกับผู้เป็นมารได้หมดทุกคนแล้วก็มันช่างเป็นเรื่องที่น่ากลัวอะไรอย่างนั้นใครผู้ใดสามารถขวางเขาได้กันเท่ากับว่าผ่านภพเทพสังหารเทพผ่านภพมารเข็นฆ่ามารดีๆนั่นเองหนึ่งจิตนึกคิดเป็นพระหนึ่งจิตนึกคิดเป็นมารเขามีความฝืนลิขิตสวรรค์มากเกินไปเสียแล้วขณะอยู่ที่ที่ราบสูงฝั่งพุทธะเขาสามารถควบคุมพลังทั้งหมดของที่ราบสูงฝั่งพุทธะมาอยู่ในแดนมารก็สามารถควบคุมผู้เป็นมารคนเช่นเขาไม่ว่าจะไปที่ไหนก็สามารถทำได้ทุกอย่างระดับปราชญ์ถึงกับร่างสั่นเทิ้มกล่าวด้วยความน่าเกรงกลัวออกมา ในขณะเดียวกันยังมีเหมยโซเหยาอีกคนที่ทำให้ผู้คนต้องตกใจยิ่งนัก พลันที่นางลงมือก็สามารถพลิกตลบเอาอาวุธราชันเซียนขึ้นมา ช่างเป็นกำลังที่กล้าแข็งเพียงใด ทุกคนรู้สึกหวั่นไหวภายในใจ นางจะต้องแข็งแกร่งกว่าพวกจี้คงหูตี้มากมายแน่นอน มีบางคนกล่าวด้วยเสียงอันแผ่วเบา แต่ทว่าแม้แต่เทพธิดาเหมยที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ก็ยังติดตามอยู่กับหลี่ชีเย่ เมื่อนึกถึงจุดนี้แล้วทำให้หลายคนรู้สึกถึงร่างที่สั่นเทิม คิดจะให้สุดยอดดาวรุ่งเช่นเหมยซูเหยา ที่เป็นชาติกำเนิดมาจากหนึ่งสำนักสามราชันเซียน มาติดตามตนเองใช่ก็เป็นเรื่องง่ายดายแต่หลี่ชีเย่ก็ทำได้สำเร็จแล้ว จากจุดนี้ย่อมสามารถประเมินได้ว่าหลี่ชีเย่นั้นมีความแข็งแกร่งปานใด และน่ากลัวเช่นใด หลังจากที่ฉีกร่างของแปดปรมาจารย์ชิงเสียนจนกระจุยไปแล้ว หลี่ชีเย่เพียงโบกมือเบาๆสั่งการออกไปว่า เอาล่ะ ทั้งหมดกลับไปได้แล้ว มาลิงทั้งหมดพลันเหมือนคลื่นทะเล ถอยกลับเข้าไปในป่า เห็นเพียงมาลิงแต่ละตัวที่ห้อยอยู่บนต้นไม้ตามเดิม เหมือนหนึ่งไม่เคยมีเรื่องใดเกิดขึ้นอย่างนั้น ทุกคนที่ได้เห็นภาพนี้แล้วต้องกลั้นลมหายใจเอาไว้ นาทีนี้ไม่มีใครกล้าส่งเสียงสักแอะ หลายคนตกใจจนเข่าอ่อน ใบหน้าซีดเผือด กระทั่งระดับปราชญ์รุ่นอาวุโสยังต้องหวั่นไหวภายในใจ พวกเขายินดีจะเป็นศัตรูกับชาติกำเนิดที่เป็นสายสำนักราชันเซียน อย่างพวกจี้คงบูตี้เสียจะยังดีกว่า แต่ไม่ต้องการเป็นศัตรูกับคนโหดอันดับหนึ่ง เช่นหลี่ฉีเย่ช่างน่าผิดหวังเสียเหลือเกิน ข้ายังเข้าใจว่าแคว้นโบราณชิงเสียนจะมีบุคคลที่แข็งแกร่งมากกว่านี้ ปรากฏตัวออกมา เสียเวลาไปครึ่งค่อนวัน มีเพียงแต่เท่า8คนที่ออกมากระโดดโลดเต้นเท่านั้นเองหลี่เชียมองดูเลือดที่ยังคงไหลรินอยู่บนพื้นกล่าวเฉยเมยออกมา เวลานี้เฉินเป่าเจียวได้กล่าวว่าเซินเมิงหุยหนีไปแล้ว จังหวะที่8ปรมาจารย์ชิงเสียนกำลังต่อสู้อยู่กับมาลิงอย่างเต็มกำลังนั้นเซินเมิงหุยเห็นท่าไม่ดี หันหลังวิ่งหนีไปในทันที โดยไม่คำนึงถึงสิ่งใดอีกต่อไป ให้เขาหนี ข้ากลับต้องการดูว่ายังมีบุคคลที่แข็งแกร่งเช่นใดอีก ข้าอยากจะรู้นักว่ามีใครกล้าปกป้องศัตรูของข้า หลี่ชิเย่ยิ้มกล่าวเฉยเมย